メリークリスマス。
こんにちはสวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง MamaEmachan ครอบครัวของแม่บ้านคนไทยในญี่ปุ่นกันอีกแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นเทศกาลวันคริสต์มาสของครอบครัวเราค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันก่อนวันคริสต์มาสอีฟ1วันนะคะหิมะก็ตกทั้งวันเลยค่ะ ทั้งแปลงผักแล้วก็สวนของแม่นะคะ ตอนนี้ก็ปกคลุมไปด้วยหิมะหมดแล้วค่ะ และพ่อบ้านญี่ปุ่นของเราเนี่ยนะคะ วันนี้ก็ตื่นแต่เช้าเลยค่ะ ตื่นมาโกยหิมะลงจากรถทุกคันเลยค่ะ อยู่เมืองหนาวเมืองหิมะนะคะ ช่วงหิมะตกเนี่ยก็จะต้องโกยทำความสะอาดหิมะแบบนี้ค่ะ แต่ปีนี้ก็ถือว่าหิมะยังตกไม่มากนะคะ ยังน้อยกว่าปีที่แล้วเยอะเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศบริเวณหลังบ้านแม่นะคะ หิมะเนี่ยก็ตกขาวไปหมดเลยค่ะ และตอนนี้นะคะหลังจากที่พ่อบ้านได้โกยหิมะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กำลังจะออกไปข้างนอกกันค่ะ ไปหาอะไรกินมื้อเที่ยงกันนะคะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็จะไปซื้อของขวัญวันคริสต์มาสให้เอมม่าจังด้วยค่ะ ช่วงนี้นะคะก็อยู่กัน 3 คนนะคะป๊าป๊าเอมม่าจังแล้วก็มาม่านี่แหละค่ะ เพราะว่าลูกสาวคนโตยูนะจังเนี่ยนะคะ ยังอยู่กับคุณตาที่ไทยนะคะ เดี๋ยวก็จะบินตามกลับมาทีหลังค่ะ แม่เนี่ยพอกลับมาถึงญี่ปุ่นเนี่ยก็เจอหนาวหนักเลยนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้นะคะ ช่องเนี่ยก็จะลงคลิปที่ญี่ปุ่นสลับกับคลิปที่เมืองไทยค่ะ มื้อนี้นะคะเราก็ขับเข้ามาในเมืองที่จังหวัดยามางาตะกันนะคะ เพราะว่าเราจะมากินพาสต้ากันค่ะ พาสต้าที่ร้านนี้นะคะ ก็อร่อยถูกใจมากๆเลยค่ะ ที่จังหวัดยามางาตะเนี่ยนะคะ กินมาหลายร้านแล้วค่ะ แต่ว่าถูกใจร้านนี้ที่สุดเลยค่ะ
何歳？これは何ですか？アヒチョ。
アヒージョ、そうそう。
いいよ。
ここがわい。
<laughs> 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 <laughs>
おい。おい。
ตอนนี้นะคะก็กินอิ่มกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ร้านเนี่ยก็มีของขวัญวันคริสต์มาสให้เอมม่าจังด้วยค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็พาเอมม่าจังเนี่ยมาเลือกซื้อขนมกันต่อค่ะ โซนนี้นะคะจะเป็นโซนขายขนมเฉพาะเด็กเลยค่ะ เด็กๆเนี่ยก็ชอบนะคะ เอาตะกร้าเนี่ยมาเลือกซื้อเลยค่ะ แล้วเราก็มาที่ห้างโคสโก้นะคะ มาซื้อของขวัญวันคริสต์มาสให้เอมม่าจังกันต่อค่ะ ปีนี้เนี่ยเราก็ให้น้องเป็นคนเลือกของขวัญวันคริสต์มาสที่ชอบด้วยตัวเองเลยค่ะ และปีนี้นะคะเอมม่าจังเนี่ยจะโปรดปรานเล่นแป้งโดเป็นพิเศษเลยค่ะ และของขวัญคริสต์มาสปีนี้นะคะเอมม่าจังเลือกเองเนี่ยก็เป็นชุดเซตแป้งโดค่ะ น้องเนี่ยก็ถือกล่องแน่นเลยนะคะ แต่ก็แอบมีใจให้ของเล่นชิ้นอื่นค่ะ ก็มีวอกแวกบ้างนะคะ แต่ว่าก็เลือกแป้งโดนี่แหละค่ะกลับบ้านค่ะ
あばぶき。
กลับมาถึงบ้านนะคะ
ここだよ。
ยังไม่ถึงวันคริสต์มาสเลยค่ะ เอมม่าจังเนี่ยก็ขอเล่นของเล่นแล้วค่ะพ่อบ้านก็เลยบอกว่าให้ลูกเล่นไปเลยค่ะ เพราะว่ายังไงก็ซื้อให้ลูกอยู่แล้วค่ะ แต่พ่อบ้านบอกว่านะคะ ปกติแล้วเนี่ยเด็กญี่ปุ่นนะคะพ่อแม่เนี่ยจะเอาของขวัญเนี่ยนะคะ
メリークリスマスね。
มาวางให้ข้างเตียงตอนตื่นในวันคริสต์มาสค่ะ และเมนูมื้อค่ำของบ้านเราวันนี้นะคะ ก็เป็นเมนูซุกิยากิค่ะพ่อบ้านเป็นคนลงมือทำเองค่ะ
せーの。
แล้ววันนี้นะคะก็เป็นวันคริสต์มาสอีฟนะคะ
おー。
เอมม่าจังเนี่ยก็ออกมาเล่นหิมะข้างบ้านกับแม่ค่ะ เนี่ยค่ะ วันนี้หิมะก็ไม่ตกนะคะ หิมะข้างบ้านเนี่ยก็เลยไม่ค่อยหนามากนะคะ ต่างกับปีที่แล้วมากเลยค่ะ แต่ว่าในส่วนของอากาศนะคะ ก็หนาวมากเหมือนเดิมค่ะ เอมม่าจังเนี่ยน้องจะชอบเล่นหิมะมากนะคะ ถ้าข้างบ้านมีหิมะเนี่ยนะคะ น้องก็จะออกมาเล่นวันละหลายรอบเลยค่ะ
<laughs>
เล่นหิมะทำอะไรเสร็จกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เตรียมตัวไปบ้านแม่ย่ากันต่อค่ะ แม่ก็เตรียมตัวใส่ชุดซานตาคลอสให้น้องนะคะ เอมม่าจังเนี่ยจะใส่ชุดซานตี้ทุกปีเลยค่ะ เย็นนี้เนี่ยเรามีนัดฉลองวันคริสต์มาสที่บ้านพ่อปู่แม่ย่ากันนะคะ เราก็ฉลองแบบนี้กันทุกปีค่ะ พ่อบ้านบอกว่าวันคริสต์มาสที่ญี่ปุ่นนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะฉลองกันในคืนวันคริสต์มาสอีฟวันที่ 24 ธันวานี้แหละค่ะ แม่ย่าเนี่ยก็เป็นคนเตรียมเมนูอาหารนะคะ และพ่อบ้านตอนนี้นะคะ ก็แวะมาซื้อพวกเครื่องดื่มที่ซูเปอร์มาร์เก็ตก่อนค่ะ
สตรอเบอรี่ค่ะ
และก็ซื้อต้นคริสต์มาสแดงไปเป็นของขวัญวันคริสต์มาสให้แม่ย่าด้วยค่ะ
またよ。ね。おー。イエーイ。
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขับรถตรงไปบ้านแม่ย่ากันต่อเลยค่ะ ก็ไม่ไกลนะคะ ขับรถไปแป๊บเดียวก็ถึงค่ะ บรรยากาศภูเขาแล้วก็ทุ่งนาที่แถวบ้านแม่ย่านะคะ ก็เป็นสีขาวหมดแล้วค่ะตอนนี้ บ้านแม่กับบ้านพ่อปู่แม่ย่าเนี่ยอยู่ไม่ไกลกันมากนะคะ แต่ว่าบ้านแม่ย่าเนี่ยจะอยู่ติดเขามากกว่านะคะ ก็เลยจะหนาวมากกว่าค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ พ่อปู่แม่ย่าเนี่ยก็รออยู่ในบ้านค่ะ
こんばんは。おお、こんばんは。
คุณย่าของเอมม่าจังนะคะ หลานมาหาทีไรเนี่ยก็ดีใจมากอย่างนี้ทุกทีเลยค่ะ
はい、お母さん。メリークリスマス。
แล้ววันนี้นะคะพ่อปู่กับแม่ย่าเนี่ยก็เตรียมของขวัญวันคริสต์มาสไว้ให้เอมม่าจังด้วยค่ะ เอมม่าจังนะคะ น้องเห็นเนี่ยก็มุ่งตรงมาที่ของขวัญก่อนเลยค่ะ
かわいい。
ママ来て。
後で。
パパ、どうここじゃ。
おいしい？
ママ、行ここ行った。ママ。
ในครัวเนี่ยพ่อบ้านกับแม่ย่านะคะ ก็ช่วยกันเตรียมอาหารนะคะพ่อบ้านเนี่ยก็ทำยากิโทรินะคะไก่ย่างแบบญี่ปุ่นค่ะ
ビタビタする。
คุณปู่ก็ทำนัตโตโกฮังนะคะ ข้าวใส่นัตโตะนะคะเอมม่าจังค่ะ ปีนี้เนี่ยก็ย้ำกับแม่ย่าแล้วนะคะ ว่าไม่ต้องเตรียมอาหารอะไรเยอะมากนะคะ เพราะว่าทุกปีเนี่ยจะเตรียมเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ทานไม่เคยหมดเลยค่ะ ปูเนี่ยให้แม่ย่าทำไปแค่ส่วนหนึ่งนะคะ ที่เหลือเนี่ยให้แช่ช่องฟิตไว้นะคะ ไม่ค่อยมีคนกินนะคะ เพราะปู่กับแม่ย่าเนี่ยก็ไม่ค่อยกินนะคะ จะกินแค่แม่กับป๊าป๊านี่แหละค่ะ ปกตินะคะในเมนูคริสต์มาสปีก่อนๆเนี่ยนะคะ จะมีไก่อบแล้วก็น่องไก่ใหญ่ๆด้วยนะคะ แต่ว่าปีนี้เนี่ยพ่อบ้านเบรกแม่ย่าไว้ค่ะ เพราะว่ากินไม่หมดแน่นอนนะคะ เพราะว่าลูกสาวคนโตเนี่ยก็อยู่ไทยด้วยนะคะ ตอนนี้ ปีนี้ก็เลยงดเมนูไก่อบไปก่อนเลยค่ะ
つま、あみざざ。これ、いばちゃん、いが、ぐるぐるぐる。
เมื่อก่อนนะคะแม่อยู่ไทยเนี่ยก็ไม่ได้ฉลองเทศกาลคริสต์มาสนะคะ พอย้ายมาอยู่ญี่ปุ่นนะคะ ก็ฉลองคริสต์มาสเนี่ยที่บ้านพ่อปู่แม่ย่าในทุกปีเลยค่ะ ส่วนเอมม่าจังนะคะ น้องก็มาฉลองเทศกาลคริสต์มาสที่บ้านพ่อปู่แม่ย่าเนี่ยเป็นปีที่3แล้วค่ะ
これ、マチコ、なんでや。
風味。
เค้กคริสต์มาสของปีนี้นะคะ เป็นเค้กไอศครีมช็อกโกแลตวานิลาค่ะ เทศกาลคริสต์มาสที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ เป็นอีกหนึ่งเทศกาลเลยนะคะ ที่ถือว่าค่อนข้างอบอุ่นมากเลยค่ะ ขณะที่ซูเปอร์แถวบ้านวันนี้นะคะ คนค่อนข้างแน่นเลยนะคะ เพราะว่ามีแต่คนเนี่ยไปซื้อเค้กและก็อาหารเนี่ยนะคะ มาฉลองวันคริสต์มาสกับครอบครัวค่ะและในเทศกาลคริสต์มาสนี้นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่รับชม YouTube อยู่นี้นะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดสิ่งใดสมปรารถนากันทุกคนเลยนะคะแล้ววันนี้นะคะก็ฉลองคริสต์มาสกับพ่อปู่แม่ย่าแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ วันนี้ไม่ได้นอนค้างที่นี่ค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยพ่อบ้านมีงานแต่เช้าเลยค่ะ เอมม่าจังก็บอกฝันดีคุณปู่กับคุณย่าค่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องMamaEmachan ครอบครัวแม่บ้านคนไทยในญี่ปุ่นด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ เมรี่คริสต์มาส สวัสดีค่ะ
エマちゃんバイバイ。
おやすみや。
おやすみなさい、お母さん。ごちそうさまでした。
ขอบคุณที่รับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้คุณแม่กับน้องด้วยนะคะ 最後までご視聴いただきありがとうございました。